ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเชื่อว่ามีแต่แสงแห่งความดี กลับมีเงามืดบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง พระภิกษุรูปหนึ่งเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น รู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้ารับรู้ และตัดสินใจทำในสิ่งที่อาจแลกด้วยชีวิต คำถามคือในสถานที่ที่ทุกคนเงียบ ถ้าเขากล้าพูดขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น แสงแดดยามเย็นทอดผ่านโค้งประตูหินอันเก่าแก่ ผนังหินเย็นเยียบสัมผัสหลังมือของชายชรา พระภิกษุในจีวรสีหม่นยืนแน่นิ่ง เสียงสวดเบาๆลอยมากับลมจากทิศตะวันตก กลิ่นหอมของน้ำมันหอมและฝุ่นจากรองเท้านับพันปะปนกันในอากาศ ดวงตาของท่านจับจ้องไปยังกลุ่มคนที่เดินผ่านไป บางคนมีรอยยิ้ม บางคนมีน้ำตา และบางคนก็เร่งรีบราวกับหลีกเลี่ยงบางสิ่ง เขาหายใจเข้าอย่างช้า หาหะ กลิ่นของหินร้อนและกลิ่นของผ้าเก่าเข้าปะทะจมูก เสียงกระซิบของผู้แสวงบุญดังก้องในใจ แต่เสียงหนึ่งดังเกินกว่าความคิด ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ คำพูดนั้นมาจากชายในชุดดำที่ไร้ชื่อและไร้สีหน้า พระรูปนั้นก้มหน้าเล็กน้อยก่อนตอบกลับด้วยเสียงแผ่วเบา ที่แห่งนี้เคยเป็นที่แห่งความเมตตา ชายชุดดำไม่ตอบเพียงแค่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่ง พระรับมาอย่างลังเล เขาอ่านเพียงไม่กี่บรรทัด แล้วมือเริ่มสั่นเล็กน้อย ดวงตาที่เคยสงบนิ่งกลับมีแววปั่นป่วน หัวใจเต้นถี่ขึ้นใต้จีวรที่หลวม ในกระดาษมีคำกล่าวหา คำกล่าวหาที่บิดเบือนความจริงที่เขาเคยเห็นกับตา เขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติอย่างรุนแรง มุมปากของชายชุดดำยกขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวว่า เงียบไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของท่าน พระรูปนั้นก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นหินเย็นเฉียบ เสียงเรียกจากมินาเรตดังก้องขึ้นเหนือศีรษะ แต่ในใจของเขากลับว่างเปล่า ในความศักดิ์สิทธิ์กลับซ่อนบางสิ่งที่เขาไม่อาจเพิกเฉย น้ำตาไหลลงจากแก้มช้า หาหะ หยดลงบนหินเก่า ตรงที่มีรอยเลือดจางๆจากเมื่อหลายปีก่อน เขาจำได้ เขาอยู่ตรงนั้น วันนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งถูกลากออกไปในความมืด เสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงชัดเจนในความทรงจำ ไม่มีใครหันกลับไปมอง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระรูปนั้นเคยคิดว่าความยุติธรรมจะปรากฏในที่สุด แต่วันนี้เขาได้เห็นความจริง ความจริงที่เหมือนม่านบางๆปิดบังแสงแห่งศรัทธา มือของเขากำกระดาษแน่นจนสั่น เสียงหัวใจเต้นของเขาดังยิ่งกว่าเสียงเรียกละหมาด เขาเริ่มเดินช้า หาหะ ย้อนกลับไปทางห้องเก็บบันทึกเก่า เขาต้องหาหลักฐาน เพื่อลบคำโกหกบนกระดาษแผ่นนั้น ก่อนที่ ก่อนที่มันจะกลายเป็นความจริงในสายตาของผู้ศรัทธา ฝีเท้าของเขาหนักแน่นแต่ในใจเต็มไปด้วยความลังเล ทางเดินแคบทอดยาวสู่ห้องเก็บบันทึกอยู่ใต้โถงอันเงียบสงบ ผนังด้านข้างเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนของกาลเวลา ฝุ่นหนาปกคลุมลายเส้นอักษรอาหรับที่เคยงดงาม เขาผลักประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงเอียดแหลมเข้าสู่โสตประสาท กลิ่นของเอกสารเก่าและไม้ผุตีขึ้นทันทีที่บานประตูเปิดออก ภายในมีเพียงแสงจากหน้าต่างช่องเล็กที่ส่องผ่าน ชั้นวางเอกสารสูงจรดเพดานเรียงรายอย่างเงียบงัน เสียงฝีเท้าของเขาก้องกังวานในห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำ มือของเขาไล่ไปบนสันแฟ้มสีซีด นิ้วสัมผัสถึงหยากไย่และขอบกระดาษที่เปราะบาง เขากำลังมองหาแฟ้มบันทึกของปีนั้น ปีที่เด็กหนุ่มคนนั้นหายไป ปีที่เขาถูกบังคับให้เงียบ ความเงียบที่ฝังอยู่ในใจของเขานานนับสิบปี เขาเจอชื่อของเด็กหนุ่มในที่สุด บนแฟ้มสีน้ำตาลมีชื่อเขียนด้วยลายมือสีหมึกจาง ซาอีดบินนาเซอร์ เขาเปิดแฟ้มออกอย่างระมัดระวัง หน้ากระดาษเต็มไปด้วยบันทึกจากวันนั้น ชื่อของเจ้าหน้าที่สองคนปรากฏอยู่บ่อยครั้ง ชื่อที่เขาไม่เคยลืม เพราะหนึ่งในนั้นเคยมองหน้าเขาตรงๆแล้วพูดว่า สิ่งที่เห็นเมื่อคืนอย่าให้มันหลุดออกจากปากของท่าน เขาพลิกกระดาษต่อไป ใจเต้นรัวขึ้นเมื่อเห็นภาพถ่าย ภาพขาวดำของซาอีดเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยรอยแผลบนใบหน้า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภาพถ่ายที่ไม่เคยปรากฏในรายงานใด หาหะ เขารู้ทันทีว่ามีการบิดเบือน หลายหน้าในแฟ้มถูกลบข้อความบางส่วนด้วยหมึกดำ แต่บางคำยังพอมองเห็นได้ลางๆใต้แสง สอบสวนภายใน ไม่มีหลักฐานเพียงพอ ปิดคดี คำสุดท้ายที่ทำให้มือของเขาชา เคียหลับตาแน่นรู้สึกถึงความร้อนเผาที่ขมับ เขานั่งลงกับพื้นหินเย็นเฉียบแต่ไม่สามารถดับไฟในอกได้ เสียงก้าวเท้าดังมาจากทางเดินข้างนอก เขารีบเก็บแฟ้มลงในผ้าห่มจีวร ลุกขึ้นช้าๆด้วยหัวใจที่เต้นแรง เสียงนั้นใกล้เข้ามา เงาดำปรากฏที่กรอบประตู ชายในชุดดำยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง เขาไม่ได้ยิ้มเหมือนก่อน มีบางสิ่งในดวงตาของเขาที่ต่างออกไป ความเฉยชาที่เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาพูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำเสียงไม่ได้เรียบเฉย กลับแฝงด้วยความลังเล พระภิกษุไม่ตอบ เขาก้าวออกจากห้องโดยไม่หลบสายตา แฟ้มยังคงอยู่ภายใต้จีวร ชายชุดดำมองตามแต่ไม่ได้ขวางทาง มีบางอย่างในสายตาของเขาบ่งบอกว่าเขาเองก็รู้ รู้ว่าท่านไม่ได้ทำผิด และรู้ว่าความจริงนั้นใกล้จะเผยออกมา พระภิกษุเดินผ่านโถงยาวสู่ลานหินเปิดกว้าง แสงแดดอ่อนๆยามเย็นทาบลงบนพื้น เสียงเรียกละหมาดระลอกใหม่ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนเริ่มทยอยเดินสู่ทิศแห่งศรัทธา แต่เขาเดินในทิศตรงข้าม ตรงสู่ห้องของคณะกรรมาธิการศาสนา ประตูโลหะสีเข้มปิดแน่น เขาเคาะด้วยมือสั่น หาหะ เสียงเปิดประตูช้าๆตามมาด้วยใบหน้าของชายสูงวัย ผู้ดูแลเอกสารศักดิ์สิทธิ์ของเมือง ข้าอยากให้ท่านดูสิ่งนี้ พระยื่นแฟ้มออกมาโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ชายผู้นั้นรับไว้ด้วยสีหน้าสงสัย เมื่อเห็นชื่อซาอีดสายตาเขาเปลี่ยนทันที ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยขณะเปิดดูหน้าแรก เขาเงียบไปนานก่อนจะพึมพำว่า ข้าคิดว่าเอกสารพวกนี้ถูกทำลายหมดแล้ว พระรูปนั้นจ้องเขาแน่นิ่ง บางสิ่งไม่อาจถูกทำลาย ชายผู้นั้นถอนหายใจ หยิบแฟ้มแล้วหันหลังเข้าไปในห้อง ข้าจะเรียกประชุม แต่ข้าบอกไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พระพยักหน้า ความเงียบฆ่าคนได้มากกว่าดาบ เขากล่าวเบา หาหะ ก่อนจะเดินจากไปอย่างช้า หาหะ หัวใจเขายังหนักอึ้ง เพราะเขารู้ เมื่อความจริงปรากฏ จะมีผู้ที่กลัวมันมากพอจะพยายามกลบฝังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมเงียบอีกแล้ว เขาเดินกลับไปยังมุมสงบใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตรงจุดเดิมที่น้ำตาเขาเคยไหลลงบนหิน ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เงายาวของยอดหอสูงทอดตัวลงมาบนพื้นหิน เสียงบทสวดสะท้อนก้อง ราวกับเตือนใจว่าความศรัทธานั้นไม่ควรถูกควบคุมด้วยความกลัว ในความเงียบสงบของค่ำคืนนั้น เสียงแห่งความยุติธรรมเริ่มดังขึ้นในหัวใจของเขาอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงตะโกน แต่เป็นเสียงของความกล้า เสียงที่ไม่ต้องการผู้ชม เพียงแค่ต้องการให้ความจริงยังคงอยู่ และไม่ถูกลบเลือนไปกับลมทะเลทรายอีกต่อไป แต่พระภิกษุรู้ดีว่าแค่ศรัทธาไม่เพียงพอ เขาจำเป็นต้องทำมากกว่าการมอบแฟ้มให้กับคณะกรรมาธิการ ความเงียบเป็นอาวุธของผู้กุมอำนาจ และความกลัวเป็นโซ่ตรวนของผู้มีหัวใจ เขาต้องปลดโซ่นั้น และเริ่มจากความกล้าของตนเอง คืนนั้นเมืองมักกะยังคงเงียบสงบ แต่ในใจของเขากำลังคล้ายมีพายุพัดผ่าน เขาไม่อาจหลับลงได้ แสงไฟจากโคมเล็กในห้องพักสะท้อนบนผนังขาว เขานั่งอยู่หน้ากระดาษแผ่นใหม่ ปากกาเก่าในมือเริ่มเคลื่อนไหวช้า หาหะ เขาเขียนทุกอย่างที่เขาจำได้ ตั้งแต่คืนนั้นวันที่ซาอีดหายไป ชื่อของผู้ที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตรอกมืดด้านหลังมัสยิด คำสั่งที่เขาถูกสั่งให้เงียบ ความรู้สึกผิดที่เขาเก็บไว้นับสิบปี และความจริงที่ฝังอยู่ในใจของเขาไม่เคยจางหาย ทุกประโยคเขียนด้วยความแน่วแน่ กระดาษนั้นเปียกน้ำตาแต่หมึกไม่เลอะ เขาตั้งใจจะส่งมันไปยังสถานีสื่อสารภายนอกเมือง บางทีเสียงจากภายนอกจะดังกว่าเสียงที่ถูกปิดในกำแพงแห่งศรัทธา แต่เขาก็รู้ดีว่าการทำเช่นนั้นมีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะถูกตราหน้า เสี่ยงที่จะถูกขับไล่ หรือแย่ที่สุดถูกลบเลือนจากประวัติศาสตร์เหมือนซาอีด รุ่งเช้าเขาแต่งกายเรียบร้อย เดินออกจากห้องพักด้วยดวงตาหนักแน่น จีวรของเขาเรียบร้อยเหมือนทุกวัน แต่วันนี้เขารู้ว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่ประตูวัดมีชายคนหนึ่งรออยู่ ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นชายในชุดดำที่เคยยื่นกระดาษให้เขา เขามองมาด้วยแววตาที่ต่างจากเดิม ท่านจะไปที่สถานีใช่หรือไม่ พระไม่ตอบ เขาเพียงแค่พยักหน้าเบา หาหะ ชายคนนั้นถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ข้าจะไปด้วย พระชะงักเล็กน้อย ทำไม เพราะข้าก็เห็นเหมือนท่าน และข้าเบื่อที่จะหลบสายตาของตัวเองในกระจกทุกเช้า เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงเดินเคียงข้างกันไป ทางเดินจากวัดสู่สถานีข่าวสารอยู่ห่างออกไปจากเขตศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเดินผ่านตรอกแคบ ผ่านกำแพงสูงที่เงียบงัน และผ่านกลุ่มผู้แสวงบุญที่ไม่มีใครรู้ว่าความลับบางอย่างเดินผ่านไปกับลมเช้านั้น เมื่อถึงสถานีข่าวสารพวกเขาหยุดอยู่หน้าประตู พระยื่นซองเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ ในซองนั้นมีทั้งแฟ้มหลักฐานและจดหมายของเขา เจ้าหน้าที่รับไปอย่างสุภาพ โดยไม่รู้ว่ากำลังถือสิ่งที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ เมื่อพวกเขาเดินกลับพระรู้สึกเหมือนปลดบางสิ่งออกจากบ่า แต่ภายในลึกๆเขารู้ดีว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้น สามวันต่อมาข่าวเริ่มแพร่กระจาย บทความหนึ่งปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ข่าวอิสระในภาษาอาหรับ หัวข้อขึ้นว่าความยุติธรรมที่ถูกปิดไว้ในใจเมืองศักดิ์สิทธิ์ บทความเต็มไปด้วยรายละเอียดของคดีที่หายไปจากประวัติศาสตร์ พร้อมภาพเอกสารที่เขาเคยพบ พร้อมคำให้การจากพระนิรนาม พร้อมชื่อของผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องในอดีต ทั้งเมืองเริ่มสั่นสะเทือน ผู้คนเริ่มตั้งคำถาม บางคนตกใจบางคนปฏิเสธ และบางคนเริ่มค้นหาความจริงด้วยตัวเอง พระรูปนั้นไม่ได้พูดอะไร เขาไม่ต้องการคำชมไม่ต้องการชื่อเสียง เขาเพียงแค่หวังว่าจะไม่มีซาอีกคนที่สอง แต่ก็ไม่นาน มีจดหมายถูกส่งมาถึงที่วัด ไม่มีชื่อผู้ส่ง ในซองมีเพียงโน้ตเขียนด้วยลายมือเรียบง่าย จงระวังตัวไว้ บางคนยังไม่พร้อมจะให้ความจริงเป็นที่เปิดเผย เขาพับโน้ตนั้นอย่างสงบ แล้วเผามันทิ้งตรงหน้าโบสถ์ เถ้าถ่านปลิวตามลมราวกับคำขู่ไม่เคยมีอยู่ พระภิกษุยังคงทำหน้าที่ตามเดิม สอนธรรมะฟังคำสวดและตอบคำถามของผู้แสวงบุญ แต่ภายในเขาเปลี่ยนไป สายตาเขาคมขึ้น หัวใจเขาแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม เพราะเขาได้เห็นแล้วว่าความกล้าเพียงน้อยนิด สามารถทำให้คลื่นเล็กๆกลายเป็นคลื่นใหญ่ และความเงียบไม่ได้เป็นธรรมเสมอไป บางครั้งความศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องการเสียง เสียงของผู้ที่กล้ายืนอยู่ท่ามกลางเงา และกล่าวว่า พอแล้ว คืนนั้นเขากลับไปที่มุมหินเดิมอีกครั้ง ลมหายใจเย็นพัดผ่านหน้าผากเขา เขานั่งลงเงียบ หาหะ และหลับตา คราวนี้ไม่มีน้ำตา มีเพียงความสงบ และศรัทธาที่ไม่มีม่านใดปิดบังได้อีกต่อไป แต่ในความสงบนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างหนักแน่นในยามวิกาล พระภิกษุลืมตาขึ้นช้า หาหะ แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างกระทบผนังห้อง เขาลุกขึ้นจากพื้นหินเย็นแล้วเดินไปเปิดประตู ที่หน้าประตูมีเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ ตัวเล็กผิวคล้ำตาสีเข้มขุ่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในมือของเด็กชายถือกระดาษแผ่นหนึ่งที่ยับยุยี่ ท่านคือผู้ที่เขียนจดหมายนั้นหรือไม่ เสียงเด็กชายสั่นเล็กน้อย พระภิกษุไม่ตอบทันที แต่เขามองไปยังดวงตาคู่นั้นแล้วพยักหน้าเบา หาหะ เด็กชายยื่นกระดาษให้ เป็นจดหมายลับที่เขาส่งถึงสำนักข่าวแห่งหนึ่ง พร้อมภาพแฟ้มคดี เขาใจหาย แปลว่ามีบางอย่างหลุดออกไปจากวงจำกัด เด็กชายพูดต่อ ข้าพบมันในลิ้นชักของพ่อก่อนเขาจะหายตัวไปเมื่อสองคืนก่อน คำว่าหายตัวไปทำให้โลกทั้งใบของพระรูปนั้นชะงักไปชั่วขณะ เขาขอดูชื่อพ่อของเด็ก เด็กตอบว่าอับดุลฮาลีม ทันทีที่ได้ยินชื่อนั้นเขานิ่งไป อับดุลฮาลีมคือหนึ่งในนักข่าวที่กล้าเปิดโปงความอยุติธรรมในอดีต ชายผู้ที่เขาเคยติดต่อทางลับและส่งเอกสารไปให้ในอดีต พระก้มลงจับมือเด็กชายไว้แน่น เจ้ามากับข้า พวกเขาเดินผ่านซอยเงียบๆของเมืองมักกะ เงาคนสะท้อนอยู่ตามกำแพงสูง ไฟถนนส่องเป็นลำบางๆละลายเข้ากับเงาแห่งความไม่แน่นอน พระพาเด็กชายไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ห้องใต้ดินเก่าในเขตชุมชนเก่า ภายในมีแสงสว่างเพียงจากตะเกียงน้ำมัน และเสียงลมหายใจของทั้งสอง เขาหยิบแฟ้มอีกชุดหนึ่งที่เขาซ่อนไว้ขึ้นมา นี่คือความจริงที่พ่อของเจ้าตาหา เด็กชายมองภาพขาวดำในแฟ้ม ภาพเดียวกับที่เขาเคยเห็นซาอีดบิน นาเซอร์ เขาถามเสียงเบา ชายในภาพเขาเป็นใคร พระไม่พูดทันที เขามองภาพนั้นนานก่อนพูดว่า เขาคือคนที่กล้าพูดความจริงก่อนใคร และเขาก็ถูกทำให้หายไปเหมือนกับพ่อของเจ้า เด็กชายกำหมัดแน่น แววตาไม่เหมือนเด็กคนเดิมที่มาเคาะประตู มันมีความตั้งใจบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้ว เพราะรู้ว่าเวลาเริ่มเดินเร็วขึ้น ศัตรูในเงามืดอาจไม่ปล่อยให้พวกเขาเคลื่อนไหวได้อีกนาน เขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน เขาจะพูดต่อหน้าสาธารณะ ในสถานที่ที่เงียบที่สุด และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ลานหินหน้ามัสยิดในเวลาอธิษฐานใหญ่ วันศุกร์ถัดมา แสงแดดยามสายสาดลงบนพื้นขาวสะอาดของลานมัสยิด ผู้คนมากมายทยอยมาร่วมพิธี เสียงสวดเริ่มก้องกังวานจากหอสูง พระภิกษุยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ในมือของเขามีกระดาษหนึ่งแผ่น คำพูดที่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเอง เรื่องราวของซาอีด ของอับดุล ฮาลีม และของชายผู้หนึ่งที่เคยกลัวจนเงียบงัน เขาก้าวขึ้นบันไดหินตรงริมขอบมัสยิด ตรงจุดที่ใครหลายคนหลีกเลี่ยงเพราะมันใกล้กับเขตห้าม แต่เขาไม่หยุด เมื่ออยู่สูงพอจะเห็นฝูงชนเบื้องล่าง เขาเริ่มพูด ด้วยเสียงที่ไม่ดังนัก แต่คมและหนักแน่น ข้าไม่ได้มายืนที่นี่ในฐานะนักบวช ข้ามาในฐานะมนุษย์ผู้หนึ่งผู้เห็นการสูญเสียและการโกหก เมืองแห่งนี้ไม่ควรปิดบังน้ำตาใต้ผืนหินอันศักดิ์สิทธิ์ ฝูงชนเริ่มหันมอง เสียงสวดเริ่มเบาลง บางคนเงียบบางคนพึมพำ ชายชุดดำคนเดิมยืนอยู่ริมฝูงชน แต่คราวนี้เขาไม่เดินเข้ามาขัด เขากลับยืนเฉย หาหะ เหมือนผู้ฟังคนหนึ่ง พระกล่าวต่อ ซาอิดบินนาเซอร์หายไปในค่ำคืนหนึ่ง อับดุลฮาลีมเขียนความจริงและไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ข้าเงียบมานานเกินไป เขาชูกระดาษขึ้นสูง วันนี้ความเงียบจะไม่ชนะอีกต่อไป เสียงหนึ่งในฝูงชนเริ่มเปล่งคำว่า อันฮัก ความจริง อีกเสียงหนึ่งตามมา ก่อนเสียงนั้นจะกลายเป็นเสียงรวมจากรอบทิศ อันฮัก อันฮัก แต่ทันใดนั้น เสียงปืนแหลมสูงดังก้องขึ้นฟ้า เสียงผู้คนกรีดร้อง แตกตื่น พระภิกษุเซถลาเล็กน้อย เขายังยืนอยู่แต่กระดาษในมือหลุดปลิว ชายชุดดำวิ่งขึ้นมาบันได คว้ากระดาษไว้ในอากาศ แล้วหันมายื่นให้เขาอีกครั้ง พูดต่อไป พระสบตาชายคนนั้นและพยักหน้า เลือดไหลจากแขนซ้ายของเขา ไม่รุนแรงนักแต่พอจะรู้ว่านี่ไม่ใช่การเตือนธรรมดา เขาเอากระดาษกลับมาแนบอก แล้วเงยหน้ามองฟ้า เสียงฝูงชนยังคงดังก้อง และในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่า ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความจริง แม้ต้องจ่ายด้วยเลือด แม้ต้องเสี่ยงต่อชีวิต ศรัทธาที่แท้จริง คือการยืนหยัด แม้เพียงคนเดียว แม้ในใจกลางของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก บทสุดท้ายแสงสุดปลายม่าน เสียงตะโกนอันฮักดังกระหึ่มไปทั่วลานหินศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนยืนแน่นิ่งบางคนหลั่งน้ำตา บางคนกุมมืออธิษฐาน พระภิกษุยืนอยู่กลางเวทีที่ไม่เคยถูกตั้งไว้ บนลานที่ไม่เคยมีใครกล้าเอ่ยความจริงในที่แจ้ง เลือดจากแขนยังคงไหลซึมผ่านจีวร แต่สายตาเขาไม่สั่นไหว เขามองไปรอบ หาหะ และพบว่าตนเองไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป ชายชุดดำยืนข้างเขา พร้อมผู้คนอีกมากมายที่ก้าวออกมาจากความเงียบ หญิงชราผู้หนึ่งที่เคยเสียลูกชายไปอย่างไร้คำอธิบาย ชายหนุ่มที่เคยถูกปิดปากด้วยขู่กรรโชก นักเรียนธรรมะที่เคยตั้งคำถามแต่ไม่เคยกล้าพูด พวกเขาเริ่มส่งเสียง บางคนถือกระดาษ บางคนถือแค่หัวใจที่แน่วแน่ พระภิกษุกล่าวประโยคสุดท้ายด้วยเสียงมั่นคง หากศรัทธาหมายถึงความเงียบงันต่อความอยุติธรรม ข้าขอเลือกศรัทธาที่เปล่งเสียง ศรัทธาที่ปกป้องผู้ไร้เสียง และศรัทธาที่มีหัวใจ แล้วเขาก็เงียบ ไม่เพราะหมดแรง แต่เพราะรู้ว่าถึงเวลาให้เสียงอื่นลุกขึ้นแล้ว เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ให้ผู้คนก้าวขึ้นมาแทนที่ เสียงผู้ประกาศเริ่มดังขึ้นจากหอสูง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เพียงเสียงบทสวด มันกลายเป็นเสียงแห่งการตื่นรู้ เสียงที่พูดถึงสิ่งที่ไม่เคยถูกพูด ในวันต่อมาเมืองทั้งเมืองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สื่อระดับโลกเริ่มรายงานเรื่องราวของชายในจีวรที่พูดความจริง รายชื่อผู้สูญหายถูกเผยแพร่ใหม่อีกครั้ง คณะกรรมาธิการสอบสวนภายในเมืองเริ่มถูกกดดันให้โปร่งใส เด็กชายที่เคยมาเคาะประตูวัดได้รับการดูแลจากชุมชน และคำว่าซาอิดบินนาเซอร์กลายเป็นชื่อที่ถูกสลักบนแผ่นหินหน้าวัดเล็กๆใกล้มัสยิด พระภิกษุยังคงอยู่ที่เดิม เดินช้าๆไปตามทางเดินหินในยามเช้า ตอบคำถามของเด็กนักเรียน รินน้ำชาให้ผู้มาเยือน แต่เมื่อผู้คนถามว่า ท่านไม่กลัวหรือที่พูดความจริงต่อหน้าทุกคน เขายิ้มเบาๆแล้วตอบ ความกลัวไม่เคยหายไป แต่ความเงียบเจ็บยิ่งกว่า ในยามเย็นวันหนึ่งเขาเดินกลับไปที่มุมสงบของลานหิน ตรงจุดที่เขาเคยนั่งหลั่งน้ำตาเงียบ หาหะ วันนี้เขานั่งลงอีกครั้ง ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงปืน ไม่มีเงาชายชุดดำ มีเพียงสายลมเย็นและแสงอาทิตย์ที่ส่องลอดม่านเมฆบาง หาหะ เขาหลับตา แล้วปล่อยให้แสงแห่งความจริง ส่องผ่านม่านที่เคยปิดไว้ เข้าสู่หัวใจของเมืองอย่างช้า หาหะ อย่างอ่อนโยน และอย่างถาวร